สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
การ โอ้ได้การเมื่อกี้
คนบาเฮ
หลายก้อนแล้วนี่
เด็กๆก็ช่วยยกนะคะ
เบาแรงได้เยอะอยู่
วางข้างล่างก็ได้ลูก วางตรงนั้นก็ได้นะคะ ไป เหนื่อยแล้วก็ไปปั่นจักรยานก่อน
หมดรอบแล้วบอก
ไป หมดรอบแล้วปั่นจักรยานก่อน
ตามภาษาเด็กน้อย
ไปขี่ดูรถเด้อ
ก็ไปเส้นนอกเงื่อนทางเงื่อนเฮา
ดูรถนะลูกดูรถนะ
บ้านไม่ต้องไปด้วย น้องไปด้วยเหรอ พ่อจะเอาน้องเหรอ
แต่ตาไม่ต้องไปกับเขาหนูขี่แถวนี้ลูก รถมันเยอะ เขาไปไกลนู่น นู่นเขาไปไหนนู่น หนูก็ขี่แถวนี้แหละ
กินบ้านเราก็ได้
ครับไป
พักโคตรเลย ไปนอนน้ำยายสองจักสองคืนแล้ว คืนว่านคืนก่อนหั่นคืนก่อน ไปนอนน้ำ คืนนี้มีบ้าน นัว โอ้ยอยากนอนกับยายแต่มันหนาว มันจะหนาว นอนนอนนอน บ่เขาไปนอนข้างใน มันยาก มานอนคุมเตียง
ฮะหมดแล้ว โอ้ย ปูนหมดแล้ว
ปล่อยไหม
เอ้ย ปูนหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเก็บขึ้นก่อน มันจะบริกอ กอยปูนซะก่อน
โอ้อันนั้นนะ นั่นพอจอนี่ ไม่มีหน้าช้างดี ไม่มีต้น เป็นพอ จ้างน้อง
ไม่ใช่คุณ
น้องฟื้นแล้ว
บอก
จ้างก็จ้างน้องฟื้น มันเคยจ้างจ้างกับเมเฒ่าได้จ้างไม่ยัง
ไปใส่กันได้คุณยิงทางไลน์นะเนาะ
มิด เขาไปแล้วมิดปานหยัง
ไอเน็ต มาซุกอยู่บอกเขา
ลุกเลยละเดี๋ยว ผมก่อนเดี๋ยวก็
ลูกเหลือทรายเลยทรายมันหมดแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ยเลย
เขาเที่ยงแล้วบ่
เดี๋ยวผมได้เอา เขา แสดงกล้าปิดลืมกินเขา
เขาวันนี้มันแป๊บเดียวเขาก็คอเนาะเขาที่มาดามมาให้ฮั่นนะบะ
ครับ
แม้น เขาก็คอมันแป๊บเดียว แป๊บเดียวมันสุก
ต้องขอกันไป ดูแบบ
คิวยังใหม่ฮึ
ม
ไอ้นิดไว้ไว้
หนึ่งมหนึ่ง
เขาจะเป็นของยาง
เขาไม่ได้เปิดเบื้องไหน
อิหยังละบัดนี้
ไม่ได้เปิดเบื้องน้ำได้
บ่นะ
มันเป็นยัง
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นข้างในเด็กน้อยเฮ็ดหยังอยู่บ่
มีเสียง ไป
ไปใหม่เฮือนบ่เนาะบัดนี้
เบิ่งดูคือคิวยังใหม่ล่ะ
ท่านใดเฮือนใหม่เฮือนเก่าสิใหม่ได้
แม่น บ่มีหยังเนาะ
เพื่อนนี่บ่
เออแสดงบ่เกี่ยวซะนะ ตัวคุณพ่อเพิ่น
ตัวได้เนาะคิวดีนะแม่
แล่นหน้าแล่นหลังอยู่บัดนี้ เออ อยู่นำกันกระซังตัวกันพี่น้องเอ้ย
ไอ้นิด ไปซ้ายรถเขาเจ้า
ไปใจบ่ดี
เออ
ใจบ่ดีได้
บ่ทันได้เฮ็ดเฮือนใหม่แล้ว แต่เฮือนเก่าอันไฟไหม้ลุกแท้แล้วเนาะ ว่าสิเฮ็ดครัว
กินไหม
บ่แม่นอัน บ่แม่นทางอื่นครับ
จักแล้วไปซ้ายรถเขา
มันไหม้
เอาซ่องมาหมาใส่ในหันละ
สงสัยมันไหม้ในหูดังเพิ่นน่ะล่ะ คุณพ่อลืมหมากเข่าพี่น้องเอ้ย สาเหตุที่คุณพ่อลืมหมากเข่าเนี่ยเป็นเพราะว่าบ่ได้กินข้าวเหนียวดนแล้ว <laughs> แม่นบ่ บ่ได้กินข้าวเหนียวเนี่ยดนแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ข้าวเหนียวที่มาดามเอามาให้เนาะ ท่านก็เลยได้หุงกิน ลืมบัดนี้
ถ้วยเดียวก็กินบ่หมดแล้วก็นะ เฮา ติ๊บหนึ่งก็กินบ่หมดอยู่
ลืมหมากเข่า ก็เลยเพิ่งจะมาเข่ากิน
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ